ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องลองชิมใหม่อีกทีใช่ไหมเสียปุ๊ ตามสบายนะคะวิ่งได้นะคะแว่นได้นะคะ เก๋ก็จะขึ้นยาวนานนิดนึง ยาวนานนิดนึง ขอบคุณหลายๆ เม็ดนี่ก็เอาไปโยนได้นะ ไปโยนที่ดินได้นะ เม็ดแดงแล้วเนี่ยมันแก่จัดแล้ว ตุ๋นไว้ก่อนนะคะตุ๋นให้มาไอหมูกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผักกาดดองเนี่ย ให้มันเปื่อยสักน้อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราใส่มะระ ดูน้ำเนี่ยน่ากินมากเลย เมื่อกี้ชิมแล้วโอเคเลย Thank you so much นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ มะระมะระ ฝนตก ฝนก็ตกพรำพรำ <laughs> มัวแต่คุยลืมดู แสนหายแล้วตกใจอะไรนะ ขอบคุณนะคะพี่สีบ้านวันไหนไม่ว่างขึ้น แสนก็หายอะไรนะ แสนหายใช่ไหม ขอบคุณนะคะวางไว้ตรงนี้จะมองเห็นไหมเนี่ย ขอบคุณพี่ระวีขอบคุณป๊อปปี้นะคะ ขอบคุณคุณ ซัพพอร์ตใช่ไหม อ่านว่าไงเนาะ โซ ใช่ไหมอ่านว่าไง <laughs> อ่านไม่ออก thank you thank you so much I can speak English นะคะ <laughs> มาคนไทยภาษาอังกฤษอีกแล้วท่านหมื่นตื่นแล้วเหรอท่านหมื่นกินข้าวกินกาแฟ กินต้มมะระท่านหมื่นปลูกมะระเปล่าปลูกมะระเปล่ายังไม่เห็นท่านหมื่นปลูกมะระเลย นี่ เดี๋ยวเราก็หั่นอีกครึ่งนึงนะ นี่หั่นอีกครึ่งนึงชิ้นนี้มันใหญ่ไป จะเอาทั้งลูกมันก็ใหญ่ไปเนาะเดี๋ยววันหลังทำต้มมะระดีกว่าอันนี้เดี๋ยวผ่าครึ่งอีก ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งดีกว่า น้ำ ล้างน้ำเอาเศษฝุ่นออกสักน้อยหนึ่ง ผ่าครึ่งเนี้ยนะ ก็ไม่ต้องล้างขยำขยำมากนะเดี๋ยวมันจะขมจริงๆไม่ต้องล้างก็ได้เพราะเราล้างมาแล้วนะแต่ว่า ล้างฝุ่นออกหน่อยก็ได้ <laughs> แต่ว่าอะไรจะล้างทำไม ใช่ไหม หั่นใส่หม้อไปเลยก็ได้ นี่แหละประมาณนี้แหละ ถ้าทำขายนี่คงรวยอ่ะ <laughs> ทำขายต้องรวยแน่เลย โคเรโคเรโคเร สงสงสง เสร็จแล้วประมาณนี้นะคะ รากผักชี รากผักชี ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ขอบคุณนะคะคุณแจ๋วจ๋าใช่ไหมคะสวัสดีค่ะใช่ไหมเนาะอ่านออกไหมอ่านถูกไหมเนี่ย ขอบคุณนะคะ ขอชิมหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟแล้วก็ใส่มะระ เผ็ดร้อนดีจริงๆเผ็ดไอ้นี่นะพริกไทยที่เราตำอ่ะ อร่อยอร่อย